ช่วงเมากระจา
เมากระจาย
ย
อะไรฮะ
ช่วงเมาส์กระจาย สนับสนุนโดยแป้ง BSC Super Powder Essential Damage Care บัตรกดเงินสด UMate Plus กานิเย่ Light Cream SPF 15 แคลิฟอร์เนียลูกเกดดำตราเนเจอร์เซนเซชั่น
จ้าเมื่อ
ครับ
มา
กี้นะมีเงาดำนะ
อะไรนะครับคุณขวัญครับว่าไงครับ <laughs> อ้าวนี่ไปดูเขาถ่ายแบบกันมาดูบรรยากาศการถ่ายแฟชั่นลงนิตยสารเปรียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามหนุ่มที่ว่านี่สาวๆนี่กรี๊ดมากที่สุดของยุคนี้
ใครใครใคร
ใครบ้างพี่
ครับซูโม่กิ๊กติ๊กกินสีแล้วก็จตุรงค์
ว้าย จตุรงค์
ว้า
จตุรงค์
ย
ไม่ใช่เลย
ขออนุญาตผมเด็กกันนะ
อ๋อเดอะส
ใช่
ไม่ใช่บี้รุจแล้วก็น้องเล็กสิงโตนะน้องสิงโตนะฮะ
ตาร์นะ จ้ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเขาเป็นยังไงตอนแรกสามคนนี้เขาก็ทำหน้าขรึมนะถ่ายแบบกันนะแข่งกันหล่อนะฮะ
จ้ะ
ขรึมมากๆใจแบบเอ้ยมันขรึมไปแล้วนะ
ต้องสดใสหน่อย
มัน สดใสนิดนึงไม่ได้ถ่ายอาชญากรรมอย่างเงี้ยเป็นแฟชั่น
ถ่ายบัตรประชาชนหรือเปล่า
ใช่ไหมให้สมวัยนิดนึงแต่ยังไงเขาก็ทำไม่ออกนะ
จ้ะ
เกรงแบบมันเกรงอ่ะ
เขินไง
มันเขินไงเกรงไง
ยังไม่สนิทกันหรือเปล่า
เนี่ยแฟนหลีเริ่มเข้ามาแล้วเอา relax หน่อยไหม relax หน่อยไหมเดี๋ยวกล้ามเนื้อกระตุก
ตื่นเต้นไง กล้ามเนื้อกระตุก
อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะเกรง
โอ้แต่บี้เขาได้นะ
เดี๋ยวนะเขาไม่รู้จะทำไงแล้วก็ต้องเริ่มเนี่ย cheer up ละ cheer up แล้วมีกองเชียร์แล้วทำเฮเฮ้ เฮ้
มีคนเชียร์
ไม่ฮาไงไม่ฮาไง
เอง ที่บี้เขาเต็มที่นะ
พี่ทำไม่ได้นะท่านี้นะพี่ทำไม่ได้นะท่าอย่างนี้นะ
โอ้โหเห็นไหมหล่อเห็นไหมหล่อ
เพราะว่าอะไรคะพี่
มันจะมุมพี่จะไม่ได้ทันทีเลย
จริง
มุมเศร้าพี่มันไม่มีดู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 พี่
น้องสิงโต
ได้แล้วถึงโต
น้องเล็กยังดูเคอะเขินอีก
น้องใหม่เนาะ
ไม่หรอกจริงๆแล้วเขาแต่งชุดอย่างนี้แล้วเขาก็นะชุดมันแบบว่าเป็นทางการไหม
ค่ะ สิงโตบางมุมหน้าคล้ายยายาหญิงกันนะ
ฮะ
เหมือนจริงๆดูสิ
เหรอ
จริงจริงเมาก็เหมือนใช่คล้ายๆแบบ
รูปหน้าเขาใช่ไหม เฮ้ยเขาบอกว่าเนี่ยเหรอ
ปากเปิกอะ
อ๋อ
ลอง
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆอะ
อ๋อ
โอเค
เห็นไหม
อ่ะ มีสัมภาษณ์ไหม เราจะชวนถามคนที่มา
อยาก
มาสัมภาษณ์นิดนึง
คุยนิดหน่อยนะ
คุยอยากคุยมาวันนี้เหรอ
เมา
ไม่ได้มาใช่ไหม
ฮะเปล่าอยู่ในนั่นแหละอยู่ในเชิญไปสัมภาษณ์สามคนนี่หน่อยเป็นยังไงฮะรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เจอกันสาม
โกหกเราเคยเจอกันแล้ว
คนไม่ใช่มันถ่ายแบบด้วยกัน
อะไรนะ
ถ่ายแบบด้วยกัน
อ๋อถ่ายแบบด้วยกัน
ปกติจะคู่นี้หรือไม่ก็คู่นี้แล้วก็คู่นี้
เฮ้ยเราเคยเจอกัน3 คนมาแล้ว
เคยเจอกันเคยเจออยู่แล้ว
เคยเจอเฮ้ยเคยถ่ายแบบด้วยกันด้วย
ตอนนี้เหรอ
จริงๆ
เมื่อไหร่
เฮ้ยจริงดิอย่าหักหน้าเมื่อกี้ตอบไปแล้วว่าถ่ายกัน3 คนไปแล้ว ตอบไปเมื่อกี้อายเขาอายเขา
โอเคเคยเจอกันมาแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันจำไม่ได้ครับ
เราก็วิ่งกันเองครับแล้วก็เห็นถ่ายแบบหน้าขรึมๆไปหลายรูปแล้วใช่เดี๋ยวดิเราก็เอ๊ะเขาก็ยังไม่เอาสักทีเพราะเอายังไงดีเอาเป็นหน้าแบบแปลกๆมาเลยอ่ะ ก็ร้องเฮ้เฮ้ก็ยิ้มแย้มแจ่มจันกันไปก็มือไปหยิกก้นเขา
ไม่ใช่
แล้วก็อะไรเงี้ยน้องเขาขำก็ยิ้มก็ประมาณนี้
จิกตาใส่กล้องสงสัยเป็นไก่ว่ากุ๊กกุ๊ก
เอ้ย ในที่สุด เราก็ได้ฟังมุกจากน้องสิงโตเป็นครั้งแรกนะครับหายากมากนะฮะ
อ้าว
น้องเขายังเกรงอยู่ไงเขาก็ยังใหม่อยู่เนอะไหมล่ะ
อุ้ยพี่รุจเขาแตะขวาแรงมากเลยอะแตะ
ฮะ
เขาเป็นเทรนเข
ขวาตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เป็นเทรนเป็น
า
นี่ถ้าผมเขาไม่เยอะมันจะเป็นบาร์โค้ดเอานะมันจะเป็นคุณลุงอะ
เทรน ก็ผมก็แย่ไง
อ๋อผมยังเลยโกย
ก็ จ้า
กางเกงมาตรงนี้ ขอโทษค่ะน้ำลายไหล